I think they're puffballs.
Which one?
This one is kind of yellow on the inside, but it's been broken open, but there's a good one there.
Oh, yeah. Okay. Actually, yes, it is puffball. There are so many kind of puffball. Oh, I never see this one before. But all puffball is edible unless inside is black.
Mm-hmm.
They have the look-alike one too, but inside is black color. You wanna cut it?
Oh yeah, and
You wanna cut it?
yeah, sure. There's another one right here
Yeah.
underneath the grass.
Oh, yeah. Here, if it like this, cannot eat.
Mm-hmm. Because it's gone bad already.
Yeah, it's dark. You can cut. You open that. If you wanna learn. <laughs> They have so many kind yet. Like that is young. So you see inside the white one.
Mm-hmm. It's all pure white.
This one edible. This one you can eat. People, most of American people, they like fry with butter.
That's how I like to make them, is fried in butter.
Try this one. Try this one. This one cannot eat. It's old. Inside is gonna be like a powder.
Ooh, yeah. It's all, ooh.
Yeah.
Yeah, that's disgusting.
<laughs>
<laughs>
I have a อันนี้เป็นเห็ดพับบออีกชนิดหนึ่งนะคะอุ้ยงามแฮงสวยมาก This is another kind of puffball. ถ้าข้างในมันยังขาวอยู่มันก็กินได้นะคะ แต่ถ้ามันดำมันกินบ่ได้นะ If inside is white, is edible. But first of all, you have to learn how to identify mushroom first before you eat any kind of mushroom, okay? I'm not responsibility <laughs> for that. But as I know, all puffball edible if inside is not black.
หม่องนี้ก็สิเป็นป่าที่เคยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อันหลายเอเคอร์แฮงนะ เจ้าของเขาเฒ่าแล้วก็เลยบริจาคให้กับหลวงนะคะ แต่ว่าทางหลวงเนี่ยเขาสิบ่โปรโมทให้คนอื่นได้ฮู้ แล้วก็ได้เข้ามา เพราะว่าเขาบ่อยากให้คนแบบว่าเอาขยะมาเทใส่ มาเฮ็ดให้มันสกปรกอะค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าเป็นการโอนให้หลวงอย่างเป็นทางการแบบเงียบๆนะคะ ซึ่งคนแถวนี้นี่เขาก็สิฮู้อยู่นะ เป็นคนที่อยู่ในบริเวณนี้ เขาก็สิมาย่างเล่น แต่ว่ามันสิบ่อึกกระทึกครึกโครมพี่น้อง มันสิน้อยแฮงนะ แบบว่า คือต้องอยู่คนในละแวกนี้นะ ที่สิฮู้นะคะ ซึ่งหม่องนี้สิเป็นบรรยากาศที่ดีแฮงนะ แบบบ่มีขยะ บ่มีคนพลุกพล่านเลยนะ สิแบบว่ายังมีความเป็นส่วนตัวสูงแฮงนะคะพี่น้อง หว่างหั้นก็พ้อกับเด็กน้อย <laughs> นักเรียนนะ เขามาถามว่าต้นไม้อันนี้ต้นชื่ออิหยังซี้นะ ก็เลยถามเขาว่าแบบเป็นหยังคือมาถามเรื่องต้นไม้หยัง เขาบอกว่าเขากำลังเรียนเกี่ยวกับพวกสิ่งแวดล้อมอยู่อิหยังแบบนี้นะ เรียนในมหาลัยอะนะคะ เรียนพวกต้นไม้ เรียนพวกผักพวกเห็ดอันนี้ ทีนี้เขาก็เลยถามว่าเคยพ้อเห็ดหัวลิงบ่จั่งซี้นะ ก็บอกว่าเคยเห็น เขาก็บอกว่า อ๋อ มันอยู่หม่องหั้นหม่องนี้หยังพวกนี้ เขาก็กินเห็ดเลยค่ะพี่น้อง หม่องหั้นเขาก็ถามว่าแบบเห็ด Chanterelle หรือว่าเห็ดเหลืองอะ เห็นบ่อิหยังแบบนี้นะ ก็บอกเขาไปนะคะ ว่ามันอยู่หม่องใด เขาก็บอกเดี๋ยวสิไปหานะคะ ฝรั่งเขาก็เก็บเห็ดกินเห็ดคือกันนะ แต่มันสิเป็นคนกลุ่มน้อยอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คนมาหันมาสนใจหลายนะคะ คนมาสนใจหลายแฮงนะ มื้อนี้ตามจริงตั้งใจมาหาเห็ดมันปูเด้อค่ะ แล้วกะขี่รถรอบบริเวณป่านี่หลายรอบแล้วนะ <laughs> ว่าแต่สิบ่มีเห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มท้อนะ นี่พ้ออีหลีพี่น้องค่ะ พ้อเห็ดมันปูเด้อค่ะ ดีใจแฮง ว่างหันมีน้องคนหนึ่งเขาย่างผ่าน เขาถามว่ามีเห็ดมันปูบ่แถวนี้ เจ้าของบอกว่ามาเทื่อแรกนะ บ่ฮู้ว่ามันมีบ่ มีอยู่ค่ะพี่น้อง มีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่หลายเด้อค่ะ นี่พี่น้องค่ะ เห็ดมันปู ชันเทรลนะ ชันเทรล ชันตาเรล คันตาเรล อีหยังก็แล้วแต่คนสิเอิ้นนะคะ นี่ ดอกงามอยู่นะ ซึ่งมันอยู่ฮกแท้เนาะบาดนี่ มีอยู่สองจุ่ม มีอยู่สองจุ่ม โอ้ ใบไม้ ว่าแต่เห็ด ปกติเห็ดมันปูเวลามันเกิด มันก็สิเกิดแบบว่า เต็มกระจัดกระจายกันไปอยู่พื้นเดียวกันนะคะ เป็นหลายๆ เลยนะ อันนี้คือเห็นสองจุ่มนะ มีบ่ทางนี้ บ่มีเลย อันนี้เป็นการหาเห็ดของจริงของแท้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าบ่เคยมาหม่องนี้เลยเด้อค่ะ เป็นป่าแถวบ้านนะ แล้วก็เฮาก็ย้ายมานะคะ มันเป็นฤดูของเห็ดมันปู มันต้องมีอ่ะ มันต้องมี แต่บ่ฮู้อยู่หม่องใด หม่องนี้ก็บ่แม่นป่าสนนะ มันนี่เป็นป่า เป็นพวกอันนะ sweet gum tulip poplar เป็นไม้เนื้อแข็งโอ๊กจั่งซี้ค่ะ มันต้องมีแน่นอน มีแน่นอนนะจ๊ะ น้ำ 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 นี่ยอดเขือง เครือเขือง เครือเขืองมันสิมีหนาม โอ้ย กอหมดแล้ว สู้ ต้องเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ย หาเห็ดดีกว่า งาน พอแล้วตัวเห็ด งาน พอแล้วเห็ด อู้ ขายาวขนาด อู้ แบบนี้กำลังพอดีกิน นี่ขาตันๆ ใบกะ ดอกใบยังอยู่ในสภาพดี ดอกเห็ดอยู่ในสภาพดี อาจจะถืกฝนน้อยนึงนะคะ ตัด ถิ่มเสื้อมันไว้ เอาใบไม้ปิด นี่ตรงปลายมันจะเป็นแบบนี้ เวลาตัดมันก็สิตันนะคะ ทางในมันบ่กว้างนะ นี่ตัน ตามจริงก็บ่ค่อยเห็นคู่แฝดมันนะคะ ดังนั้นโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นเห็ดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่นะ บ่แม่นว่ามันสิเก็บผิดได้ง่ายๆนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ
โอ้ย ดอกนี่งามแฮง งามแฮง ตันจือขาเพิ่น อ๋อ อุ้ย
ยาว ขายาว สิเก็บเอาส่ำนี้นะคะพี่น้อง แต่ยังมีเหลือแน่น้อยนึงนะ ให้เพิ่นเป็นแนวของเพิ่นนะคะ แล้วก็ส่วนอันที่อยู่ทางนี้นี่นะคะ อันดอกเพิ่นก็งามอยู่ แต่ว่าก็สิบ่เอานะคะ สิจ่งไว้ให้เป็นแนวเป็นหยังของเพิ่นต่อไปเด้อค่ะ ซุมนี้สิบ่ได้เอาเด้อค่ะ สิจ่งไว้เป็นแนวนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่อันไกลหม่องคนย่างโพดนะคะ แต่ว่าหม่องนี้นี่บ่ค่อยมีคนเลยเด้อค่ะ บอกเลยว่าบ่ค่อยมีคนเลยนะ สะอาดแฮงนะคะ นี่มันอยู่ใต้อันฮกไม้โพดนะคะ และอีกอย่างมันก็บานเต็มที่แล้วล่ะนะ ปล่อยให้เพิ่นเป็นแนวเป็นหยังของเพิ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเพิ่นก็เกิดใหม่คือเก่านะคะ นี่ให้มันได้หลายนะนี่